ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ เมื่อวานเนี่ยในส่วนของตัว Safety Index Future ก็ปิด ทรงตัวนะคะ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสี่สิบสองจุดสองศูนย์ จุด มองในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็ยังอยู่ลักษณะที่รอจับตาความคืบหน้าในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ในส่วนของการประชุม อี ซี บี ที่จะมีขึ้นในวันที่สี่นี้นะคะ ขณะที่ ในเรื่องของตัวเลขภาคการผลิตแล้วก็ ในส่วนของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยอาจจะเข้ามาสร้างความผันผวนได้บ้างอยู่เหมือนกัน ก็อาจจะต้องจับตาดูความคืบหน้า แต่ก็มองว่าประเด็นหลักๆเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งสหรัฐ แล้วก็ ในเรื่องของการประชุม อี ซี บี ที่น่าจะส่งผลต่อเม็ดเงินลงทุนว่าจะ ยังมีไหลเข้ามาในตลาดภูมิภาคแล้วก็ตลาดบ้านเราหรือเปล่า ขณะที่นักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยกลับมาซื้อหุ้นเมื่อวานนี้ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาท แต่ว่าขายสุทธิออกมาในส่วนของ Safety Index Future ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด สัญญา อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูจาก Open Interest เองเนี่ยปรับตัว ลดลงประมาณ สามพัน กว่าสัญญาในส่วนของตัว ซีรีส์ U ทำให้มองว่าในเรื่องของการเคลื่อนไหวของเงินลงทุนในช่วงนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ ชี้ชัดแน่นอนว่า จะทำให้ทิศทางของ ตลาดเนี่ยมีการพักตัวลงไปอย่างแรงๆ เนื่องจากว่าถ้ามองในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยแม้ว่าจะตอบรับต่อ หน้าตาครม.ไปแล้ว แต่ว่าก็ยังรอ ดูในเรื่องของนโยบายทางด้านเศรษฐกิจที่จะจะเข้ามากระตุ้นในส่วนของการลงทุนแล้วก็การบริโภคภายในประเทศอยู่ ก็อาจจะเข้ามาเป็นปัจจัยบวกเพิ่มเติม เพราะยังคงต้องจับตาความคืบหน้ากันต่อ ส่วนประเด็นในเรื่องของการปฏิรูปพลังงานเองเนี่ยอาจจะเข้ามารบกวนในส่วนของหุ้นที่ เกี่ยวข้องอยู่เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองยังมองว่าการพักตัว ระหว่างทางในกรอบของการปรับขึ้นเนี่ยยังค่อนข้างจำกัดแม้ว่าการขยับขึ้นไปเองเนี่ยก็ ดูแล้วอาจจะไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้แรงๆในระหว่างวัน เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะมาผลักดันให้มีการ ดีดตัว ขึ้นไปได้อย่างรุนแรงใน แต่ละวัน ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่ากรอบการเคลื่อนไหวของตัว เอส ห้าสิบ ยู สิบสี่ วันนี้เนี่ยยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดประมาณ หนึ่งพันสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าสิบ จุด คือถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันสี่สิบ จุดลงมายังมีรับ ที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบหก จุด น่าจะยังไม่หลุดบริเวณดังกล่าวลงไป ดังนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่เปิดสถานะ long เอส ห้าสิบ ยู สิบสี่ ไว้เมื่อวานนี้ที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบห้า จุดเนี่ยมองว่ายังสามารถถือสถานะต่อได้ถ้าไม่หลุดระดับ หนึ่งพันสี่สิบ จุดลงมา แล้วก็ให้รอผ่านระดับ หนึ่งพันห้าสิบ จุดขึ้นไปทำกำไรที่ระดับ หนึ่งพันห้าสิบสี่ จุด แต่ถ้าหลุดลงมาแล้วเนี่ยอาจจะไปรอดูอีกทีที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบหก จุด ถ้ารับอยู่ก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าเปิดสถานะลอง อีกครั้งเพื่อดักการดีดกลับขึ้นมา สำหรับในส่วนของ B-Land ยู สิบสี่ เมื่อวาน สามารถเปิดสถานะได้ที่ระดับ สองจุดสองสาม บาท ก็ยังให้ถือสถานะต่อ เพื่อเราทำกำไรที่ระดับ สองจุดสามเจ็ด บาท ตัดขาดทุนที่ระดับ สองจุดหนึ่งสอง บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ